ที่เสียเปรียบอยู่แล้ว high ground กับ low ground แล้วเนาะ
ครับ
แล้วมันเป็นการค้ำสองต่อหนึ่งด้วยครับ ผมมองว่าถ้ามี option มีอะไรจ่ายไปตรงนั้นอ่ะแล้วเคลียร์หนึ่งคนให้เสร็จอ่ะแล้ววิ่งขึ้นไปชาร์จทีเดียวสองอ่ะมันจะเป็นผลที่ดีกว่า แต่นี่แหละครับมันมันคือการตัดสินใจภายในเกม คือจุดที่เกิดขึ้นมามันมันเป็นการเวลาณตรงนั้นแล้วน้องตัดสินใจ เราก็ต้องยอมรับการตัดสินใจด้วยแหละ คือเราเป็นคนดูเราจะเห็นข้อผิดพลาดได้เยอะกว่าตัวนักกีฬาอยู่แล้ว
ใช่ครับผม โอ้โห และนี่ครับ เอ็ม วี พี ครับจากทีมไทยหนึ่งของเราคอสคิวกับคะแนนสังหารครับเจ็ด kill ตรงนี้ เจ็ด ครั้งที่ได้ไป headshot ยังไม่มีไม่เป็นไรครับ damage สองพันสามร้อยสามสิบหก assist สอง โอ้โห ผลงานที่โดดเด่นครับกับเรียกว่าลูกซองอ่ะเดี๋ยวที่คุณตาบอกต้มยำกุ้งใช่ไหมเอกคือเอกลักษณ์นี่คือลูกซองของเราคอสคิวครับกับเกมนี้ช็อตสวยๆที่เราได้เห็นไปในไฮไลท์กับการปะทะกับอินโดนีเซียและมาเลเซียในช่วงของต้นเกมด้วย
ชัดเจน headshot ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้
นี่คมๆไปนะ
ผมเห็นน้องๆ หลายๆ คนจะมีปัญหาเรื่องการถกเถียงกันว่า เอ้ย มันต้องวัดกันที่ headshot ไม่จำเป็น
ใช่
สุดท้ายอ่ะวัดกันที่ใครได้ kill เท่านั้นเอง
นั่นแหละครับ
จะยิงตรงไหนไม่สำคัญครับ ได้ kill มาทีมได้คะแนน ทุกสิ่งทุกอย่างคือ finish แล้วครับ
ใช่ครับยังไงก็ให้กำลังใจกันต่อครับยังคงเหลือจำนวนเกมอีกสี่เกมในค่ำคืนนี้ครับอยากจะให้ทุกคนครับกดไลค์กดแชร์กันออกไปครับตามเพื่อนๆกันมารับชมกันเยอะๆนะครับแล้วบอกเลยว่างานนี้พลาดไม่ได้จริงๆกับศึกเจ้าเหรียญทองตรงนี้ซีเกมครั้งที่สามสิบเอ็ดครับ
ครับผม ใช่ครับ เดินทางมาตรงนี้ ใช้คำว่าอีกนิดนึงจะครึ่งทางของวันแรกแล้ว
ใช่
โดยรวมเลยถือว่ากลับเข้าสู่กระแสเกมได้ไวมากเหมือนกันสำหรับทางด้านของทีมไทยแลนด์เรา
ครับ
และมีโอกาสในการที่จะพาตัวเองจบวันเนี้ยแล้วลุ้นได้ยาวๆ นี่ครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาโอ้โหตอนแรกผมนึกว่าไม่ถึงแปด
โอ้โหเยอะ
แต่ยังติดปลายนวมมานี่เกินกว่าที่คิดไว้อยู่เหมือนกันนะ คือไปได้มาจากอ่าจังหวะปะทะกับไทยแลนด์สองด้วยแหละ
อ่าส่วนหนึ่ง
เพราะว่าปิดไทยแลนด์สองนี่คือปิดทั้งตี้ได้ได้สี่ตอนแรกแกมีก่อนหน้านี้มีแค่หกเท่านั้นเอง
อืม
นั่นแหละครับผมก็โดยรวมแล้วอินโดนีเซียก็ถือว่าสะดุดไปเยอะพอสมควรเหมือนกัน จากที่ก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยสองเกมรวมกันเนี่ย แกได้เกมละยี่สิบห้าบวกตลอดเลย เกมนี้มาได้สิบแปดคะแนนหายไปเจ็ดก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ ก็โดยรวมแล้วนี่แหละครับ นี่คือจุดเล็กๆที่ทีมไทยเราอ่ะ ต้องแหย่ให้มันเกิดขึ้นมามาให้ได้ก่อน ต้องเริ่มจากจุดเล็กๆก่อน คือพอมันได้จุดเล็กปุ๊บอะ
ครับผมโอ้และดูคะแนนรวมทีมไทยแลนด์นะทีมหนึ่งตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับสี่แล้วสี่สิบเอ็ดคะแนนครับตามหลังอินโดนีเซียทีมสองอยู่ครับเพียงแค่ไม่กี่แต้มเท่านั้นนิดเดียว
และเห็นแกปช่องว่างระหว่างที่หนึ่งกับที่สองไหมครับ
โอ้โห ครับ
เกมแรกเนี่ยแกปช่องว่างมันอยู่ที่อ่ะหลังจากผ่านไปสองเกมเนี่ยอ่าแกปช่องว่างมันอยู่ที่ยี่สิบกว่า ตอนนี้มันเหลืออยู่แค่สิบสามแล้วครับ
ใช่ครับ
ซึ่งเท่ากับว่าถ้าอีกเกมหนึ่งและมันยังคงเป็นแบบเดิมอยู่ กระโดดขึ้นมาได้นะ
สี่คะแนนครับจากไทยแลนด์หนึ่งตามอินโดนีเซียสองครับ ส่วนไทยแลนด์สองเรานำอยู่สองคะแนน แต่ว่าตามอินโดนีเซียหนึ่งอยู่สิบสามคะแนน โอ้เยอะมากเลยนะจุดนี้
ได้มันค่อยๆขยับเข้าไปทีละนิดจากยี่สิบกว่าเนี่ย เหลืออยู่สิบสามก็ถือว่าหายไปครึ่งหนึ่งเหมือนกัน
อืม
อีกเกมหนึ่งถ้ายังได้อย่างนี้อยู่ก็มีโอกาสที่จะมาเรื่อยๆเหมือนกันนั่นเองนะครับผมยังไงใครที่รับชมอยู่ตรงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นี่คือการเปิดตัวครั้งแรกของ Free Fire กับมหาเกมการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่ในซีเกมนั่นเองนะครับพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงยังไงฝากไลค์ฝากแชร์ตามเพื่อนเข้ามารับชมกันเยอะๆนั่นเองนะครับ
ใช่ครับผมและเกมต่อไปครับเกมที่สี่วนกลับไปที่ด่านเกาะสวรรค์อีกครั้งหนึ่งซึ่งเกาะสวรรค์ครับอย่างที่บอกว่าในช่วงเกมแรกอินโดนีเซียเปิดสนามมาเดินตามลายดักทีมอื่นๆมาได้แทบจะเกือบหมดแผนที่เลยแต่รอบนี้ผมคิดว่าแต่ละประเทศเนี่ยน่าจะเริ่มรู้จุดรู้ทางกันแล้วนะครับว่าจะต้องเดินทางเดินทางผ่านทางไหนและที่สำคัญครับตัวแปรที่ยังคงมีผลตลอดนะครับในเรื่องของวงที่จะเกิดขึ้นในแต่ละครั้งด้วยนะว่าจะไปขึ้นในจุดอื่น หรือจะอย่างมากเลยเอาแบบเชียร์ๆไปนะครับเข้าทางทีมไทยเราบ้างนะแต่แต่เกมแรกก็ถือว่าเข้าทางทีมไทยอยู่ครับแต่ว่า timing ที่ การโดนโถมเข้ามาของทางฟิลิปปินส์และอินโดนีเซีย รวมถึงเวียดนามแกเข้ามาปิดทางออกหมดเลยครับทำให้ทีมไทยเนี่ยเข้าไปเล่นในช่วงของวงหลังๆได้ยากมากครับ
ผมว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าวงยังมาเหมือนเดิมอยู่อะผมว่าน้องๆจะปรับสไตล์การเล่นละ
อืม
คือก่อนหน้านี้เนี่ย คือพอด้วยความมันเป็นสองเกมแรกด้วยเนาะ
ครับ
พยายามจะเล่นให้ safe ที่สุด แล้วก็พยายามในจะเล่นในแผนที่แบบโอเค อาจจะซ้อมมาอย่างนี้ ไม่เอาตัวเองไปเสี่ยงเยอะ ไม่ high risk high return แต่พอหลังจากผ่านไปสองเกมแรก
อืม
และเกมเมื่อสักครู่อะ มันเป็นข้อพิสูจน์ไกลๆแล้วว่า เอ้ย สุดท้ายอะ เล่นเป็นตัวเองอะดีที่สุด
นี่เรียกว่าเล่นเป็นตัวเองนะถือว่า ทำได้สุดครับเต็มที่กำลังใจมาเต็มอยู่ที่ว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับนักกีฬาครับว่าเขาจะสามารถแก้เกมสถานการณ์ได้อย่างไรถ้าได้ดูครับตอนนี้ แรงกดดันส่วนใหญ่เนี่ยคือเริ่มจะมีมาบ้างแล้วนะกับหลายๆทีมที่ตอนนี้คะแนนก็อยู่ในช่วงของกลางตารางลงไปแล้วก็จะเริ่มมีความกดดันมากขึ้นเพราะคะแนนที่เริ่มจะทิ้งห่างออกไปจำนวนเกมที่ยิ่งมากขึ้น ไม่ค่อยดีพอเนี่ยอาจจะเป็นงานยากในระยะยาว
ใช่ครับ คือวันแรกเนี่ยต้องพยายามที่จะไล่ อันดับหนึ่งให้ได้เยอะที่สุดแล้วครับ เพราะว่ามันจะไม่เป็นการกดดันตัวเองในวันที่สองด้วย
ใช่
นี่คือข้อที่ดีที่สุดที่ ควรจะต้องทำเลยดีกว่าสำหรับทางไทยแลนด์ของเราเนาะ คือ ก็ต้องยอมรับจิตใจของนักกีฬาแหละ คือเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าที่อกซ้ายของเขาอะมันแปะธงชาติอยู่
อืม
นี่คือแบกรับความหวังของคนทั้งชาตินะ
ใช่โอ้โหเรียกว่าออกไปรบนะแต่ก็เปรียบเสมือนไปรบอยู่ดี
ใช่
โอ้โหความภาคภูมิใจเลยนะ บอกเลยว่างานนี้ ต้องได้แล้วนะเหรียญทองนะครับแต่ดูเหมือนจะกดดันเกินไปเอาเป็นว่าวันนี้
ทำให้ดีที่สุดดีกว่า
ใช่ทำดีที่สุด
คือ อย่างน้อยอ่ะตอนจบบทสรุปเราไม่รู้หรอกว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
ใช่
แต่ถ้าทำเต็มที่แล้วผมมั่นใจว่า ทุกอย่างมันต้องออกมาดีอ่ะ
เรียกว่าครั้งหนึ่งได้มาเล่นบนสนามที่เป็นระดับต่างประเทศระดับนานาชาติ
โอ้โหคือ
เต็มที่เลย
ผมว่า นี่คือจุดสูงสุดเหมือนกันนะ
อืม
ของนักกีฬา คือการติดทีมชาติอ่ะมัน
ใช่
มันไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่านี้แล้วอ่ะคือติดทีมชาติมันคือที่สุดของความยิ่งใหญ่แล้วอ่ะและยิ่งถ้าคว้าแชมป์ได้อีกนะ มันจะยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
โอ้โห บอกเลยได้ปลุกใจกันมาพร้อมรบแล้วนะตรงนี้
นี่คือสุดๆแล้ว
พร้อมรบแล้วนะ
ไม่รู้จะบิ้วอะไรมากกว่านี้แล้ว ถ้าบิ้วมากกว่านี้นี่ผมบอกเลยนะ ต้องไปอยู่ข้างๆและเขย่าตัวแล้ว
<laughs> พร้อมรบแล้วนะเกมสี่ มาแล้วเบอร์มิวด้าครับการแข่งขันมากับซีเกมครั้งที่สามสิบเอ็ดครับเวียดนาม
ใช่ครับ เหมือนที่เขาเคยบอกเอาไว้อะถ้าใครเคยดู กีฬาอย่างฟุตบอลจะมีคำหนึ่งที่จะเคยพูดเสมอว่า นักกีฬาคนที่สิบสองของทีมอะคือกองเชียร์ ไม่ต่างกันเลย
สุดยอด
นี่คุณก็คือนักกีฬาคนที่ห้าของทีมเหมือนกัน
นี
มันคือ่กองเชียร์ท่านผู้ชม
ครับ
มันคือกำลังใจสำหรับพวกเขาจริง
นี่แหละโหเป็นความหวังที่ ไปตามเชียร์กันต่อตอนนี้มาดูดีกว่าต้าว่าทีมไทยจะคว้าบุยาได้อีกสักเกมไหม
ครับผม
ครับมาครับกับรายการบินที่โหเรียกว่าตัดกลางมาแบบนี้คือกะไม่ให้ลุ้นเลยครับว่าทีมไหนจะลงจะอะไรยังไงนะมาแบบกลางๆที่แน่ก็คือเข้าทางทีมไทยแน่นอนครับตรงบิมาสกิยังไม่มีใครมาแย่งครับในเกมนี้หลังจากเกมแรก มีอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยยังพอจะแวะมาพูดคุยกันบ้างครับส่วนในรอบนี้ฟิลิปปินส์ย้ายนะไปคาโตลิสติว่าหลังจากที่ซ้ายบนไปทะเลาะกับอินโดนีเซียมาถ้าจะไม่ work ส่วนทีมไทยอีกหนึ่งทีมครับขวาล่างตรงนี้ ได้สองเมืองเลยนะโรงไฟฟ้ามาสกับเกาะแก้วครับก็หวังว่าเกมนี้จะได้ฟาร์มแล้วเดินเกมค่อนข้างสบายกว่าเดิมอยู่ที่วงครับหลังจากนี้อีกสามสิบวินาที จะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวยากันไปครับท่านผู้ชมครับ โอ้ เล่นเหมือนเดิมครับ หลาย ๆ ทีมเลย อาจจะมีกระโดดแยกมาบ้างอย่างมาเลเซียเนี่ยที่ไปพลาดท่าในเกมแรกเนี่ย อยู่ที่ชิปหยาเนี่ยก็ก็เลื่อนออกมาแล้ว
อืม
ก็รู้ว่าปะทะแล้วสู้ไม่ไม่ไหวก็ แยกออกมาดีกว่านะครับผม
ใช่เนี่ยโอ้ยยังมีคนมาเช็คอีกนะสำหรับฟิลิปปินส์สองครับ หลงมาแบบนี้ก็เสิร์ฟหนึ่งคะแนนให้อินโดนีเซียสองไปก่อนเลยครับเป็น first blood แรกด้วยของประถมา
ครับผม เอาครับ หลาย ๆ ทีมเริ่มที่จะเลี่ยงอินโดนีเซียในการที่จะลงทับกันแล้วนะ
ใช่
เท่ากับว่าอาจจะยากสักนิดหนึ่งครับ ถ้าจะแบบ ปั๊มคิวตั้งแต่ในช่วงต้นอะไรอย่างนี้เนาะ
โอ้โหและคือมาเยือนเองเลยครับสำหรับอินโดนีเซียทีมสองกำลังมาเจอฟิลิปปินส์สองครับเขาอุตส่าห์เลี่ยงลงมา โอ้แล้วโดนล่าต่อเนื่องด้วยครับอะไรคือความมั่นใจของเขาในขณะนี้
โอ้โหเราดูครับ นี่คือ one man army เลยนะ คือมาคนเดียวแล้วพร้อมที่จะตัดคนเดียว เราดูจากตรงเนี้ย คือไม่มีเพื่อนตามมา
อืม
อย่างแรกเลยคือ พร้อมที่จะยอมสละชีวิตอยู่แล้ว สำหรับตัวของปัทมานั่นเองนะครับผม คือยิงตัดให้ได้อะเอาคะแนนคิวมาให้ได้ ถ้าตายไม่เป็นไร เดี๋ยวเพื่อนดึงขึ้นมา
อ่าใช่นะครับอู้แต่แบบนี้ถ้าเกิดว่าพลาดมาคือ item ต่างๆนี่มีโอกาสโดนสอยเหมือนกันนะ
เท่าที่ดูตอนนี้คือแกมีเท่าไหร่ก็กอบโกยมาเท่านั้นแล้วแกโดดมาไวเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
สังเกตดีๆคือ ยาไอวอลอะไรอะเอาเท่าที่ต้อง fight จำเป็นจะต้อง fight แล้วก็มาเท่าเนี้ย โอเคไม่เจอก็กลับไป regroup กับเพื่อน ก็ไม่ได้เสียหายอะไรอยู่แล้ว
อืมแล้วไหลมาอ้าวแล้ววงไปขวาครับวงเจ้าประจำในโปรลีกไทยที่เคยพบเคยเจอ
วงอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้ที่เราได้ ชมกันมาเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าจบมันจะไปจบโคตาตัว
อืม
วงนี้นะ ถ้าเป็นวงอย่างนี้นะ ส่วนใหญ่จบโคตาตัวนะ
แต่ต้องดูด้วยว่าเป็นคนละตัวโซนบ้านแอลตรงเนินเขาสูงหรือว่าจะเป็นเนินเสาไฟตรงแม่น้ำอันเนี้ยน่าลุ้น แล้วตรงเนี้ยมีทีมไทยอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับแต่ภาพมา ตอนนี้เป็นฟิลิปปินส์ครับกับมาเลสองโอ้โหแล้วเป็น move โซนขวาบนซะด้วยนะฮะมาค่อนข้างไกล คือขอบวงแบบนี้เนี่ย ตอนนี้ผมยังมองว่าพวกเขายังมีเวลาอีกเยอะครับ
ครับผม
ฟิลิปปินส์หนึ่งกับมาเลเซียตอนนี้เป็นสไตล์ที่ใกล้เคียงกันที่สุดแล้วกับการเล่นขอบวงครับต้องดูว่าสองทีมนี้เนี่ย ทีมไทยจะใจร้อนแล้วออกไปก่อนกันครับ
ยังไง ขออภัยณตรงนี้นะครับผม ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะท่านผู้ชมคือ
อือ
ที่เรารับมาคือทีมฟีดจากต่างประเทศ
ครับ
ถ้ามันมีปัญหาอะไรตรงนี้สักเล็กน้อยเนี่ย คือ เราก็พยายามที่จะแก้ไขให้มันได้ดีที่สุด
อืม
นะครับผม แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันมาจากต่างประเทศก็อยู่ที่ต่างประเทศนะครับผม
ครับนั่นแหละ
เราเราอยากจะให้รับชมเกมการแข่งขันให้มันสนุกที่สุดและลื่นไหลที่สุดอยู่แล้ว
นี่
ไม่ต้องห่วงเลย
แต่ที่แน่คือส่งกำลังใจเนี่ยคือไปถึงเร็วแน่นอน มาครับจัดหนักจัดเต็มกันไปรอบนี้ ฟิลิปปินส์มาเลเซีย แล้วก็เวียดนามอยู่ในลักษณะของการเล่นที่ค่อนข้างช้ามากเวียดนามครับเริ่มจะ เปลี่ยนจากสไตล์ที่แนวบุกแนวเดินเกมเร็วเนี่ยอาจจะเปลี่ยนตอนนี้ไปเล่นเกมช้าแล้วดักกองโจรเอา
คือตอนนี้ต้อง ต้องหาจุดเติมความมั่นใจให้ได้ครับ เพราะว่า
ใช่
สองเกมที่ชนะมาเนี่ย แล้วว่าเวียดนามเนี่ยปัญหาเริ่มเยอะแล้วตอนเนี้ย จากที่มันมีจุดหนึ่งเริ่มขยับขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
โอ้ย
แล้วตรงนี้ครับ
ตัดมาสวยนะสำหรับทีมไทย
โอ้โหไม่ใช่เรื่องที่ดีนะน้องไปหายไปสองแล้วครับ
โอ้แล้วมาเจอบ้านมาเลเซียครับ แล้วบ้านที่เขาอยู่มาก่อนครับมาเจอทีมไทยมาทีมแล้วมาเซอร์ไพรส์มากครับ
เอาแล้ว
โอ้แล้ว ตอนนี้อยู่แล้วด้วยไทยหนึ่งกำลังแย่ครับ
โอ้แล้วต่อยไม่ได้แล้วครับ
คอสคิวคอสคิวจัดมาหนึ่งหัวด้วยครับเสิร์ฟมาก่อนเสิร์ฟใส่มาเลเซียอุ้ยจะเก็บหนักอยู่
อยู่ที่ช็อตปาฏิหาริย์แล้วครับคอสคิวต้องทำให้ได้ครับโอ้ยสับได้ไปสอง
ยังไง เอ้ยได้ครับ คลาสมาสองแบบนี้ทีมไทยยังไปต่อแล้วเหลือคนเดียวครับเฟล็กซ์คนเดียวจากมาเลเซียหนึ่งตัวตัวกับคอสคิว
reset ครับ reset ครับจังหวะนี้ต้อง reset อย่างเดียวละได้ยินแล้วครับ
อุ้ยเหมือน
เอาแล้ว เอาครับคอสคิวครับจะสร้างช็อตปาฏิหาริย์ให้ได้หรือเปล่าครับโอ้โหแล้วไม่ไหวแล้วครับ
อุ้ย ยังเหลือใครไปครับอีกหนึ่งคนตอนนี้หนีขึ้นไปแล้วนะดึงเวลาไว้ก่อน
คือ จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ย พอเคลียร์ได้สองปุ๊บขโมยเหรียญมากดตู้เลยทันที และให้เพื่อนที่ลงมาไปจัดการภาระที่เหลือด้วย คือทำได้สุดเท่านี้แล้วคอสคิวบอก
สุดแล้วครับกับการซื้อเวลาในช็อตสุดท้ายครับแต่ตรงนี้ครับอินโดนีเซีย อินโดนีเซียทีมหนึ่งครับปะทะกับฟิลิปปินส์สองและหนีมาหัวซุกหัวซุนตอนนี้มาเจออินโดนีเซียดัก เอาแล้วไปแล้วไหลไปไหลไป ตรงนี้ฟาจาจัดมาหนึ่ง kill เก็บวอยเฟส
เอาครับผม แกเริ่มที่จะกลับเข้าสู่รูปแบบการเล่นแบบ เดิมแล้วครับความมั่นใจให้กับตัวเองไปก่อนครับผมจากการที่ไปกำจัดฟิลิปปินส์สองมาหนึ่งตีเต็มๆครับจากอินโดนีเซียหนึ่ง
กลับมาเป็นด่านถนัดอีกแล้วนะสำหรับทางอินโดนีเซียครับกับลายการเดินที่มักจะไปตัด ลายต่างๆของทีมชาติอื่นครับทีนี้เนี่ยทีมไทยต้องมาลุ้นกันต่อครับว่าจะ เปลี่ยนรูปแบบการเดินบ้างหรือเปล่าหรือว่ายังคงเป็นลายทับแบบเดิม
ใช้คำว่าแกเดินตัดอะเดินตัดสวยแหละผมว่าแกน่าจะ ได้ได้ทำการบ้านหรือได้เห็นอะไรจากเกมซ้อมเมื่อวานมาสักอย่างหนึ่งแล้ว สังเกตดีๆลายการตัดหรือว่าทีมที่แกไปตัดอะส่วนใหญ่อะ อินโดนีเซียจะเลือกถูกเป้าหมายตลอด
อืม
จะเป็นทีมหรือว่าแบบหรือว่าเป็นประเทศที่โอเคเขาไม่ได้เก่งในเรื่องของการปะทะระยะใกล้หรือว่าเป็นทีมที่ fight จ๋าๆพอที่จะสู้อินโดนีเซียในระยะแบบ หน้าเผชิญหน้าอยู่แล้ว
ครับ
และแกเลือกถูกตลอดเลยนะสังเกตดีๆแกจะไม่ได้แบบมาตีตี้อย่างไทยแลนด์เราหรือว่าทีมอย่างเวียดนามที่เออโอเคมันค่อนข้างที่จะแข็งกว่า
ใช่
หลายๆทีมที่เขาไปตีซะส่วนใหญ่
โอ้โหแล้วแบบ ผมบอกเลยนะทีมไทยตอนนี้งานยากครับสำหรับในด่านเบอร์มิวดา โอ้โหต้องต้องต้องดูการตัดสินใจครับรวมถึงแผนการต่างๆที่เตรียมมารับมือกับความผิดพลาดในรูปแบบอื่นๆด้วย
เอาครับตรงนี้ครับมาเลเซียสองนะกำลังเจอกับฟิลิปปินส์หนึ่งนั่นเองนะครับผมและ timing จังหวะวงเริ่มบีบเข้ามาแล้วด้วยครับท่านผู้ชมครับ
ไปครับบีบเข้าไปครับแอสตาตัดกับฟิลิปปินส์หนึ่งมาเลสองตอนนี้มาแล้วหน้าบ้านมีแต่ฟิลิปปินส์แต่ไปหมดในขณะที่เพื่อนครับค่อยๆทยอยตามมาซ้อนกันอย่างต่อเนื่องครับอยู่ที่ว่า จะเปิดเข้าเลยไหมครับหรือว่าจะชิ่งออกไปก่อนเพราะตอนนี้เหมือนจะเห็นทีมไทยมาลางๆนะหนึ่งคนที่ด้านหลังบ้านฟิลิปปินส์
เอาแล้วครับฟิลิปปินส์ก็อยากที่จะปะทะและปิดงานไวเหมือนกันครับดูจากการโถมเข้ามาตรงนี้ครับ
ลงมาเป็นสามหลังหนึ่งครับแล้วโดดออกมาบ้านแทบแตกนะเสียจังหวะไปครับและแอสตาเสียจังหวะด้วยเช่นกันครับกับลูกซองควงเปิดเข้ามายิงทีละปังปังเท่านั้นโอ้โหยิงซีสับทีนะเสียจังหวะยิงต่อเนื่องครับ แล้วเหมือนจะปิดยากด้วยปิดนานเกินไปหรือเปล่าครับแล้วเข้ามาโถแบบนี้เริ่มจะเสียบ้างแล้วครับสำหรับมาเลเซีย
เอาแล้วครับผมแล้วยังได้ยังมาอย่างต่อเนื่องตรงนี้ครับต้องการที่จะปิดทีเดียวแล้วออกไปทีเดียวเลยครับสำหรับทางฟิลิปปินส์ครับ ผู้สังเกตดีครับคือได้หนึ่งได้สองไม่พอครับแกต้องการจะหมดทั้งตี้ครับแล้วโดนสวนกลับมาด้วยเผลอๆจะเป็นแกเองที่โดนเหมือนกันนะผมบอกเลย
โอ้เดาไม่ถูกเลยครับว่าใครจะผ่านเมืองนี้ไปครับเพราะว่ามาเลเซียก็หาทางแก้ได้ฟิลิปปินส์ก็หาทางคืนครับกับการยืนหยัดในครั้งนี้เป็นอะไรที่ดูยากครับแต่มาเลเซียต้องเลือกนะจะปิดให้เร็วหรือจะไปก่อนเลย
เอาแล้วครับอยู่ที่การตัดสินใจแล้วครับแล้วระหว่างนั้นไทยแลนด์ของเราก็จะ move ออกมาแล้วด้วยครับ
เอาแล้วไทยสองครับจับมาได้หรือเปล่าเจอเวียดนามสองดูก่อนเลยเช็คมามี ยู เอ วี บินมาเห็นหมดแล้วนะสำหรับตำแหน่งด้านหน้าครับอยู่ที่ว่าไทยเราจะได้พื้นที่ที่สวยขนาดนี้ในโซนขวาล่างได้หรือเปล่า
โอ้แล้ว ทำนะจริงๆนะสำหรับวงครับ โคตาตัวตรงนี้ครับและเขานี้นี่คือเขาที่แบบ เขาเทพอะ ทุกคนต้องมาเล่นกันอยู่แล้วอะครับผมเขาประจำอยู่แล้วถ้าวงมาคาโตลิสนี่เองนะครับผม
อืม เอาแล้ว
โคตาตัวขออภัยด้วย
ไปเรื่อยๆครับแล้วในขณะเดียวกันอุบลครับไปเจอดาเด็กยิงมาจากด้านบนด้วย ทำเลสวยก็จริงครับแต่มีโอกาสโดนยิงกดลงมาได้ครับไทยสองตอนนี้ต้องลุ้นแล้วว่ารอดไปถึงวงที่สี่หรือเปล่า โอ้ค่อนข้างหนักหน่วงครับในขณะที่หลายทีมดันเข้ามาอย่างต่อเนื่องอินโดนีเซียทีมหนึ่งตอนนี้ก็มาเวียดนามหนึ่งก็ไล่หลังมาติดๆแหมดูยากจริงๆครับกับเหตุการณ์ตอนนี้
ในจุด holding เอาไว้ทุกทุกทีมแล้วนะตอนนี้ครับ อยู่ที่วงแล้วครับว่าสุดท้ายวงมันจะไปไปตกตรงไหนครับ
ผมกำลังมองว่าบ้านด้านหน้ากับบ้านเล็กตรงนี้เวียดนามสามารถเรียกปะทะได้นะแล้วเลือกที่จะไปแคมป์ได้เหมือนกันแต่ถ้าเลือกที่จะเล่น ไปเคลียร์บ้านของอินโดนีเซียด้านหน้าเลยเนี่ยวงทำเลต่างๆก็สวยเหมือนกันกับการรอประกาศตรงนี้ครับ
โอ้โหแล้วสุดท้ายท้ายสุดครับลำบากเลยครับไทยแลนด์สองครับในการที่จะ move มาอย่างนี้ครับ โอ้แล้วสังเกตดีๆคือเวียดนามเล่นแบ่งสองสองด้วยครับเพราะว่ารู้ว่าด้านหลังเป็นไทยแลนด์แล้วก็ เหมือนยอมปล่อยพื้นที่ตรงนั้นให้ให้ไทยเข้ามาง่ายๆสักเท่าไหร่ครับแล้วสุดท้ายครับ eliminate ออกไปครับฟิลิปปินส์หนึ่งครับ
ใช่ครับ มาแนวนี้ออกไปครับอ่ะแล้วคอสคิวไปโดนวงน็อกโซนมา ขอบวงเกิดเหตุการณ์หนักมากครับแล้วไทยแลนด์ทีมหนึ่งตอนนี้จบไปแล้วครับอันดับแปดโอ้เหลือไทยแลนด์สองครับที่กำลังเจอเวียดนามอยู่อีกหนึ่งฟากครับจากขวาคนละตัว
เอาครับผมก็ ไปสะดุดในช่วงต้นเกมมาเลยครับ ทำให้หลายๆจังหวะการกลับเข้ามานี่อาจจะเล่นยากสักเล็กน้อยแต่ตรงนี้เปิดเข้ามาก่อนเวียดนามโดนไปถึงสองแล้วครับอิหร่านอีกหนึ่งเหลือเดอะเมนคนเดียวครับ
มาแล้ว โอ้โหเจอล้อมาครับลังเลครับที่จะมุดสะพานหรือว่าจะเคลียร์เขาครับสุดท้าย โดนกดดันมาครับจากทางอินโดหนึ่งแล้วแทบจะไม่มีทางไปต่อด้วยเพราะมีเวียดนามทีมสองครับรอโซนตรงกลางวง ที่เหลือต้องลุ้นครับว่าทีมไทยจะตัดสินใจเข้าวงในแบบไหน ซึ่งไปได้สองแบบครับจะดันจากซ้ายบนเข้าคนตัวบ้าน L หรือจะตีขวาล่างเนินเขามาก็ได้
เคนเคนไปตัดมาได้นะจากไทยแลนด์สองนั่นเองครับ เราเห็นแล้วนะว่าอินโดฉลาดในการเล่นนะ เพราะว่าพื้นที่ตรงหอคอยตรงนั้นอะ แกมองด้านหน้าเห็นอยู่แล้วว่ามีทีมที่ไปเจาะตรงนั้นอยู่แล้วแล้ว พอทีมตรงนั้นหายไปอ่ะจุดเดียวที่จะมาได้คือด้านล่างสะพาน
อืม
แกก็ปิดด้านล่างสะพานไปเลยครับ แล้วหายไปหนึ่งทีมคือมาเลเซียสองครับ ตอนนี้เหลืออยู่หกทีมเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับเราหาแล้วนะสำหรับมาเลเซียหนึ่ง หาจุดแล้วครับว่าทีมไทยอีกหนึ่งทีมตอนนี้มุดอยู่ตรงไหน ซึ่งตอนนี้ผมมองได้เลยว่าทีมไทยกำลังพยายามหลบ vision ของการมองเห็นของทีมมาเลเซียและอินโดอยู่ครับและอินโดพยายามไหลตามเข้ามาเรื่อยๆครับจากบ้าน L ด้านหน้าทำเลในการรับมือ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทีมไทยมาเลเซียหรืออินโดเนี่ยมีโอกาสแค่วงนี้เท่านั้นเพราะวงต่อไปจะตกเข้าไปที่เวียดนามทีมสองครับ
ครับผม เอาครับ ได้จุดสวยทำเลดีครับ จากทางด้านของทีมเวียดนามนะ อยู่ที่การทลายแล้วครับ ว่าจะทลายยังไงครับ อาจรอ timing ก็ได้นะจริง ๆ ครับ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง คำตอบตรงนี้มันอยู่ที่วงครับ ถ้าวงมาดีก็มีโอกาสเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับเวลามีไม่มากแล้วนะทีมไทยตอนนี้คือจะไปในจุดที่ airdrop กล่องเลขห้าก็ได้นะสำหรับการมุดด้านล่างครับแต่ก็เสี่ยงที่จะโดนเวียดนามทีมสองเนี่ยยิงกดดันลงมาจากด้านล่างด้วย หรือจะรอสอยคะแนนกันก่อนครับก็ถือว่ายังได้นะแต่ถ้าไม่โลภมากจนเกินไป
โอ้โห
ต้องต้องไหลแล้วตอนนี้
ผมว่าทางที่ดีที่สุดคือ อินโดนีเซียเนี่ย ถ้าแกเข้าไปชาร์จเลยเนี่ย กับเวียดนามเนี่ย ไทยแลนด์เรามีโอกาสที่จะเข้ามาชนได้นั่นเองครับ แต่ว่า ดูจาก position ตอนนี้ครับ แกไม่ต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงอยู่แล้วครับ แกรอเปิดระยะไกลๆเพราะว่าพื้นที่ของแกแกยังอยู่ในวงได้ต่อ อาจจะไม่ได้เล่นเสี่ยงในการเข้ามาชาร์จนะ แต่ถ้าเล่นอย่างนั้นมันจะเป็นผลดีกับไทยแลนด์แน่นอนครับ
ใช่ครับแต่เวียดนามกำลังโดนล้อมครับอินโดนีเซียทีมหนึ่งกำลังมาและอินโดสองด้วยอยู่ใกล้ๆมองเห็นครับ
โอ้อย่างนี้ดีครับด้านหลังครับ
โอ้ด้านหลังครับทีมไทยอุบลตามเข้ามาแล้วเป็นคนแรกด้วยรอสอยก่อนเลยครับมาบีบด้านหลังมาอย่างต่อเนื่อง
เอาแล้วครับ และอย่างนี้ครับชัดเจนเลยครับ เวียดนามโดนประกบเป็นแซนด์วิชแล้วครับ ตัวของดาวเรกครับ แกต้องหันมาช่วยด้านหลังประคองหลังครับ ไม่อย่างนั้นจะโดนหลังซ้อมอีกหนึ่งแล้วกลายเป็นอุบลแล้วเจจังคนละน็อกครับ
โอ้ยแล้วโดนมาเลเซียครับทีมไทยตอนนี้โดนมาเลเซียยิงจากด้านหลังด้วยครับโดนรับศึกหลายทาง
โอ้โหแจม
แต่ตอนนี้อินโดหนึ่งปิดเวียดนามสองครับใครว่ากลางวง้อยู่แล้วรอดไม่มีอยู่จริง
แจ ม โอ และไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยครับ เพราะว่าอินโดหนึ่งแกจะได้กอบโกยคะแนนมาเยอะแล้วหัวโผล่ตรง้นี้มานูรุงของเราครับ
โอ
เปิดสวยครับตรงนี้ครับ แล้วจะไหลต่อมาด้วยแล้วซ้ำเจจังไปก่อนเลยครับ
จังหวะมันได้ครับแล้วเจจังไปเสียเวลาอยู่เรียกว่าโดนมาเลเซียยิงเรียกร้องความสนใจครับก็เลยไม่ได้ตั้งปราการป้องกันแล้วอุบลโดนบีบเข้ามาจากอินโดหนึ่งครับเอาแล้วทีมไทยโดนกดดันแล้วขอบวงด้านหน้าเป็นประตูบ้านอินโดทีมหนึ่งครับดักได้หมดเลยครับออสการ์โดนตัดไปแล้วทีมไทยจบอันดับสี่ครับจากฝีมืออินโดนีเซียทีมหนึ่ง
สิบห้า kill แล้วท่านผู้ชมแล้วมันจะไม่จบแต่เพียงเท่านี้ด้วยครับอินโดนีเซียหนึ่งครับ เหลืออีกสามทีมตรงนี้ครับผม
โอ้โหมาแล้ว
เอาแล้วครับ
อินโดสองกับหนึ่งครับอินโดสองอยากต้องการคะแนนขึ้นเป็น top หนึ่งกับสองด้วยและส่วนอินโดหนึ่งตอนนี้ยังถือว่าขึ้นไปอยู่อันดับที่หนึ่งและต้องการจะลอยลำครับกับวันแรกในการแข่งขันครั้งนี้เจอกับมาเลเซียเข้ามาบีบเข้ามามาเลเซียลองเล่นเลยลองเล่นเลยตรงนี้เข้ามาครับโอ้โหโดนบีบครับสิบแปด kill ตอนนี้สำหรับอินโดทีมหนึ่ง
เหลือจะเชื่อแล้วดูหน้าแกครับมานุลุงครับ โอ้โหหน้านิ่งจะจัดไม่ได้มีสีหน้าแบบดีใจอะไรทั้งสิ้นครับ แต่แกคิวไปแล้วสิบหน้า
นิ่งเกินนิ่งเกินไปตรงนี้บีบเข้ามาครับอินโดหนึ่งแตกพ่ายไปครับเสร็จอินโดสองก็ยังคงเป็นอินโดนีเซียครับ
โอ้
โอ้มาครับและอินโดนีเซียสองตอนนี้ต้องการคะแนนด้วยขึ้นไปผมคิดว่ามีโอกาสจะแซงทีมไทยขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งที่สองพร้อมกัน โอ้โห
เอาครับ
มาจัดๆครับอินโดสองครับจริงๆตอนแรกในวงแบบนี้คุณต้าฟิล์มแฟลตคุมพื้นที่มาดีแล้วนะแต่ว่าโดนล้อมมาจากหลายทาง
เวียดนาม
เวียดนามโดนมาครับต่อเนื่องเลยฮะโอ้แต่ว่าโดนบีบจากอินโดนีเซียสองทีมรวมถึงทีมไทยที่เข้ามานะครับกลายเป็นว่าอินโดนีเซีย ปิดงานกลางวงนี้ไปครับ โอ้โหมาจริงอินโดนีเซียตอนนี้เป็นสาม Booyah แล้วจากประเทศนี้
ใช้คำว่าแกปิดรูไวเหมือนกันนะ
ครับ
คือพอรูมาปุ๊บเนี่ย เกมนี้ปุ๊บนึกว่าแบบมันจะลดความมั่นใจในการเล่นของแกได้สักหน่อยหนึ่ง
ใช่
ไม่เลยแกยังคงเล่นสไตล์เดิมแล้วความมั่นใจตรงเนี้ยเราต้องยอมรับว่าเฮ้ยจังหวะการเล่นของอินโดนีเซีย สิ่งที่ มัน เป็นข้อได้เปรียบดีกว่า ใช้คำว่า มันเป็นจุดที่ทำให้แกได้เปรียบกว่าทีมไทยจนถึงตอนเนี้ย
ครับ
คืออินโดนีเซียเนี่ย เอาคือเอา
อ่า
นี่คือจุดหนึ่งเลย เอาคือเอา คือแกจิ้มปุ๊บว่าแกอยากได้ตรงเนี้ย แกต้องได้ แกอยากทำแกต้องทำ แกอยากคิว แกต้องได้คิว นี่คือจุดที่แตกต่างจากทีมไทยเลย
ใช่ครับโอ้และที่สำคัญเลยเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะสำหรับทางทีมไทยแลนด์ของเราครับ เลือกที่จะไหลตามเข้ามาในช่วงของวงสี่แล้วนะแต่ไปเรียกว่าโดนมาเลเซียครับเขาตื้อไม่เลิกจริงๆเขามองได้สองทางเหมือนกันมาเลเซียอาจจะมุดมาฝั่งตรงข้ามตรงถนนก็ได้ครับ แต่สิ่งที่เขาทำคือตามลายการเดินเดียวกันของทีมไทยมาเลยนะทำให้มีบางจังหวะที่เราได้เห็นว่า ทีมไทยเราไปพลาดครับจากการเข้ามาแจมยิงสมทบจากทางอินโดนีเซีย
คือไทยเราอะเล่นคล้ายกับอินโดนะครับแต่มันจะมีจุดที่
ครับ
มันเป็นการทำลาย tempo ตัวเองแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่ครับ
อืม
เพราะว่า ต้องการที่จะเล่นให้มันละเอียดและเล่นให้มันชัวร์ คือ ในจังหวะจ่อจังหวะหลาย ๆ อย่างแล้วอะ โอเคมันมันไปเสียจังหวะเสีย tempo กับบางทีอาจจะรอเปิดน็อกบ้าง
ครับ
อาจจะรอเพื่อนมาซ้อนหรือว่า อาจจะจ่าย option ซึ่งมันเป็นวิธีการเล่นที่ถูกต้องแล้ว มันเป็นความละเอียด แต่กลับกันอินโดนีเซียคือ ถ้าเขาเอาอ่ะเขาเอาเลย แล้วแต่ละคนก็จะมีบทบาทหน้าที่ของตัวเองกันไป
อืม
คนค้ำก็จะคือคนค้ำคนที่เดินเข้าไปเป็นตัวชาร์จตัวเปิด ก็จะเข้าไปเลย แล้วก็จะเล่นตามสไตล์ที่โอเค เพื่อนทุกคนในทีมเชื่อใจซึ่งกันและกัน คนเปิดทำได้แน่นอน คนค้ำก็รอแค่ค้ำแล้วก็ยิงทำ damage เพิ่มเติมไปแค่นั้น
ใช่นะครับ
มันทำให้เห็นชัดเจนว่าทำไมอินโดนีเซีย ในหลาย ๆ จังหวะเขาดูจะได้ได้เร็วกว่าทีมไทย
อืม
อย่างจังหวะที่ปิดเวียดนามเสร็จปุ๊บอะ มาเสร็จปุ๊บเห็นหรือยังครับว่า พอรู้ตำแหน่งของทีมไทยปุ๊บอะแกใส่ต่อเลย มันเลยกลายเป็นว่าได้เปิดก่อน แล้วเปิดก่อนได้เปรียบก่อนอยู่แล้ว
ใช่ โอ้โห แล้วแบบ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ครับ อินโดนีเซีย คือถ้านับตามสถิติครับ อินโดนีเซียยังคงมีสถิติที่ดีในด่านเบอร์มิวดา โอ้โห แล้วด่านนี้เขายังคงเล่นได้ดี
ใช่
เขาคุมได้หมดครับ จนกระทั่งต้องมาดูว่าจะมีสะดุดในด่านคาราฮารี หรือว่าด่านโพทากอรีแดนชระบาปเนี่ยจะมีให้เห็นกันอีกไหม ซึ่งทีมไทยเรานะฮะเล่นโพทากอรีเนี่ยได้ดีที่สุดในบรรดาสามเกมที่ผ่านมาตอนนี้ครับเราต้องมาดูกันต่อไปว่าแผนหลังจากนี้จะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมกันอีกไหม น่าจะไม่ดีนะแบบนี้
คือ การจะเจอวิธีการเล่น ผมว่าหลายคนอาจจะสงสัยเหมือนกันว่า เอ้ย ถ้ามาเจอการเล่นอย่างเงี้ย แล้วจะรับมือกับอินโดยังไง ก็เขาโถมเข้ามาหมดเลย แล้วเขายิงพังหมดเลยอะพี่ คือวิธีการเล่น
ใช่
ถ้าจะรับมือกับวิธีการเล่นอย่างเงี้ย